ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง smallalie แล้วนะคะ วันนี้อยู่ใน part ของไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่า part อะไรดี เพราะว่ามันเป็น part ใหม่ที่เราคิดขึ้นมานะคะ นั่นคือรีวิวขนมใน ไอ จี นั่นเองทุกคน แล้วก็ part แรกวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเป็นอันนี้เลย เป็นเค้กกล้วยหอมอบชีสนะคะ ของพี่ bewvaraporn นะ ตัวนี้คือเป็นคนชอบกล้วยมากๆอยู่แล้ว แล้วก็มาผสมกับชีสก็คือ ก็คิดไว้แล้วแหละว่าต้องสั่งแน่ๆ แล้วก็พอดูรีวิวที่พี่โบเขาลงใน YouTube อะเออ ก็ยิ่งน่ากินใหญ่เลยก็ จัดมาเลยนะจ๊ะหนึ่งกล่องวันนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่ารสชาติมันเป็นอะไรยังไงนะคะ เพิ่งได้เมื่อวานทุกคน อันนี้เล็กสั่งเป็นไซส์ L นะคะ กล่องละสองร้อยบาทนะ ส่งมาแบบแฟลชทุกคน เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพไงก็คิดว่าเออไม่ต้องแบบสั่งที่มันเป็นตู้แช่แข็งปะก็เลยว่าที่มีเก็บความเย็นไว้ให้อะเออแต่อันนี้สั่งแบบแฟลชธรรมดาก็เขาก็มาเป็นแบบกล่องไปรษณีย์ปกตินะคะ แกะแกะ ทุกคน <laughs> กลิ่นหอมมาก มันกลิ่นหอมเย้ายวนสุดๆ อยากให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆ แบบ <gasps> ใกล้ๆ เออ ทุกคนตอนดูพี่พี่โบรีวิวเขาบอกว่ากินกับนมสดจะอร่อยมากๆ ก็เลยเตรียมนมเอาไว้แล้วนะคะ มา โอเค เดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะหั่น หั่นดูข้างในก่อนนะว่าเป็นยังไง นี่ก็ไม่มีมีดนะคะทุกคน ใช้ส้อมแทนนะจ๊ะ โอ้ my god <gasps> โอเคแล้วก็ชิมแล้วนะคำแรกทุกคนชีสเน้นๆจ้า ทุกคน อร่อย อร่อยจริงๆทุกคน คือมันมีความนุ่มของเนื้อแป้งใช่ไหม แล้วก็ชีส จะพูดไงดี คือชีสมันก็จะมีความแบบเค็มๆ มันไม่ได้เค็มมากนะ แต่ว่าเดิมอะความชีสก็จะมีความแบบ มันอาจจะมีความแบบเหนียวๆหนืดๆเลี่ยนๆใช่ปะ แต่ว่าเขาก็จะตัดหวานเข้ามาอีก แล้วก็ตัวลูกเกดเนี่ย กินเข้าไปก็ยิ่งแบบว่าได้รสชาติอะ คือมันหวานหอม เนื้อนุ่ม อร่อย รสชาติกำลังดี ไม่ได้มีความที่จะรู้สึกว่า ไม่ได้มีความหวาน หรือว่าไม่ได้มีความ มันกำลังพอดีอะ เออ มันไม่ได้มากหรือน้อยเกินไป อืม กินกับนม กินกับนม กูด เข้ากันอร่อยมาก แต่ว่าตรงแต่ตรงสติกเกอร์เขามีเขียนไว้ว่าวิธีการเก็บรักษาและรับประทานควรเก็บรักษาในตู้เย็นอยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วก็สามารถทานแบบเย็นได้ หรือจะอุ่นร้อนโดยนำเข้าเตาอบเพื่อความอร่อยฟินในการรับประทานที่มากขึ้นนะคะ แต่นี่คือเล็กเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะ เล็กไม่ได้มีการอบนะคะ เดี๋ยวกะว่าเล็กจะลองกินแบบเข้าไมโครเวฟด้วย แต่ว่าแบบเย็นก็อร่อยแล้วนะจริงๆ เค้กกล้วยหอมอะทุกคนเล็กก็มองหลายร้านแล้วแหละว่าจะเอาร้านไหนดี คือมันมีขายหลายร้านมากทุกคน เค้กกล้วยหอมอันนี้ก็กด save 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 ไว้แต่ร้านนี้น่ากินจริงๆนะคะ ส่วนร้านอื่นอ่ะ ก็รอดู อี พี ต่อไปนะว่า เออเล็กจะรีวิวขนมในไอจีร้านไหนอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเล็กจะขึ้นรายละเอียดดิเดี๋ยวเล็กจะลงรายละเอียดข้างล่างตรง description บอกนะว่าซื้อร้านไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะเล็กสั่งวันที่สามเล็กได้วันที่ห้าเลย คือเร็วมากๆเลยนะเอาจริง สั่งสามกลางคืนก็คือเข้าวันที่สี่ปุ๊บรอวันเดียวได้เลย เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละ ก็เลยเออวันเดียวถึงนะคะ ก็ค่าส่งของเล็กรวมยอดทั้งหมดรวมส่งนะ ทั้งหมด สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ คือการขนส่งเขามีให้เลือกหลายแบบเลยนะทุกคน พี่เขาบอกว่าเลือกการขนส่งมี สาม แบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือนัดรับนะ ได้ที่มบวิลเลจกาญจนาภิเษกแล้วก็ สอง ก็คือแบบที่เล็กบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ เอส ซี จี Express นะคะ ขนส่งควบคุมความเย็น ศูนย์ถึงแปด องศา ช่วยรักษาอาหารในการขนส่งได้ดีที่สุดนะ ราคาก็จะขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็เขาเขียนไว้ข้อสุดท้ายว่ากรณีที่ลูกค้ายอมรับความเสี่ยงได้ และต้องการค่าขนส่งที่ลดลงก็คือส่งแบบ Flash Express นะคะ ค่าส่งประมาณ หกสิบ บาท ก็ของเล็กก็รวมเป็น สองร้อยหกสิบ บาท อย่างที่บอกไปเนาะ มีตัวเลือกหลายอย่างมากให้เพื่อนๆเลือกนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ลองไปสั่งกันได้นะคะ ฟินมาก คนตอนนี้เล็กเอาไปเวฟแล้วนะ มาเล็กจะลองกินแบบร้อนนะคะ อร่อยเหมือนเดิม อันนี้คือผ่านมาประมาณวันหนึ่งแล้วเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม แต่ว่าก่อนที่เล็กจะซื้ออย่างที่บอกไปว่าเล็กดูหลาย ไอ จี มากๆนะคะสำหรับเค้กกล้วยหอมอบชีสนะ ซึ่งร้านนี้จะเป็นกล้วยเค้กกล้วยหอมที่แบบว่ามีความผสมเข้าไปในเนื้อแป้งแล้วอะอืม เพราะว่าเล็กเห็นบางร้านมันเป็นรูปแบบกล้วยโปะอยู่ข้างบนเลยไงกับชีสใช่ไหมอืม แต่ว่าอันนี้เขาจะแบบผสมเข้าไปข้างในเลยนะทุกคน ไม่มีชิ้นกล้วยหอมให้เห็นชัดๆนะ แล้วก็เหมือน ทางร้านจะใส่กลิ่นกล้วยหอมด้วยนะคะ เพราะว่ากลิ่นกล้วยหอมมันแบบ อืม มันเหมือนแบบมันเตะจมูกมากอะน่าจะใส่กลิ่นด้วยนะสำหรับสำหรับความรู้สึกเล็กนะ แต่ว่าไม่รู้นะว่ามีใส่กลิ่นกล้วยหอมด้วยหรือเปล่า แต่ว่าความรู้สึกมันมันเหมือนว่าใส่เข้าไป อืม เล็กชอบกินแบบร้อนมากกว่าแบบแบบเย็นหรือว่าแบบปกตินะเรียกว่าแบบร้อนอร่อยกว่า เค้กกล้วยหอมอุ่นๆเลยนะ แล้วก็กินกับนมเย็นๆนะคะ ฟินมาก แล้วพอยิ่งเอาไปเวฟอะมันมีความละลายในปากด้วยนะทุกคน เพราะว่า texture เนื้อแป้งเขาแบบว่ามันนิ่มมาก ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองกันนะคะ เค้กกล้วยหอมอบชีสร้าน ginkaoginwaan นะ ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แหละทุกคนก็ ไม่มีอะไรมากก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ก็จะมีทำเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เล็กรีวิวร้านไหน หรือว่ามีร้านไหนเด็ดๆอยากแนะนำก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะ เดี๋ยวจะรออ่านเนาะ นั่นแหละทุกคนแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง smallalie ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย